นี่คะน้าทะเลนะคะ ดกเลยค่ะเนี่ย เดินมา 22 กิโลเพื่อสิ่งนี้นะคะ คิดว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเอ่ยโลนะคะ
2,5 kilo måske.
ประมาณ2 โลครึ่ง
Ja.
สวัสดีค่ะหุ้ยอากาศเย็นนะคะ 16 องศา วันนี้จะเป็นลูกเสือเดินทางไกลนะคะ 22 กิโล ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ Snaptun นะคะ จะเดินไปอีกเมืองหนึ่งนะคะ ชื่อ Juelsminde วันนี้จะเดิน 21 กิโล 21 เอ้ย22 ค่ะ ตรงนี้ปูเยอะนะคะ เด็กๆชอบมาตกปูแถวท่าเรือตรงนี้ แล้วก็ถ้าไปฝั่งนู้นก็คือเป็นที่เก็บหอยนะคะ นี่นะคะ ทีมงานเดิมทีมงานคุณภาพ
ท่าเรือ Snaptun เดินเลาะตามเส้นสีแดงเส้นประนี่มาเรื่อยๆ บางส่วนก็จะเลียบทะเล บางส่วนก็จะเดินตามถนน เดินมาเรื่อยๆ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 ตรงนี้จนถึงตรงนี้Juelsminde 22 โลกว่าๆ
โอเค นี่นะคะจุดเริ่มต้น มีบอกว่า 22 กิโล
นักกิจกรรมตัวยงนะคะ พี่พราวทั้งปั่นจักรยานทั้งเดิน แวะถ่ายรูปอีกแล้ว 700 เมตร
ฮัลโหล กุ๊กแม่โทรมา
<laughs> แม่นก
แม่นก
ตรงนี้เป็นเส้นทางสำหรับเดินเที่ยวเดินออกกำลังกายนะคะ เขาเดินไวกันมาก เขาเดินแซงไปแล้ว มีผู้หญิงสองคนออกสตาร์ทพร้อมกันนะคะ เดินแซงไปไกลโลดเลย <laughs> มาถึงหาดแรกแล้วนะคะ บางคนก็มาตั้งแคมป์มาปิกนิกกัน นี่ค่ะ หาดเล็กๆเลยค่ะ เดินเลียบไปตามหาดนะคะ พี่อู้บอกว่าเดินเส้นนี้มา3 ปีแล้ว ก็เลยใส่เสื้อผ้าตัวเดิม ตั้งแต่ <laughs> ปีนี้ปีที่3เดินขึ้นเนินมานิดนึงนะคะ โอ้มีปืนใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะของจริงนะเนี่ย นี่เป็นทะเลใกล้ๆทะเลเมื่อกี้นะคะ มีคนมากางเต็นท์ด้วย 0.5 โลแวะถ่ายรูปอีกแล้วนะคะพี่อูเจอคนตกปลาตกได้ตัวใหญ่เลย
Skal
Hvor mange
den,
veje?
Den vejer nok 2,5 kilo måske.
โลนะคะ ประมาณ2 โลครึ่ง
Ja.
เอดีเล็กอ่ะ
Ja, det er ligesom laks.
อ๋อ
Det er
ก็บอกว่าเหมือน ปลาแซลมอน
samme kød også og sådan noget. Sådan lidt ligesom det er en
อ๋อ อันนั้นคนตกปลานะคะ น้ำเซาะจนต้นไม้ล้มเลยนะคะ ตรงนั้นที่เห็นเป็นฟาร์มเลี้ยงปลานะคะ ตรงกลางทะเลนะปลานี้เกวียนมาตั้งไว้ให้ดู ดอกหญ้าในป่าข้าวโพด นะคะน่าจะประมาณ70เจอคนปั่นจักรยานเยอะนะคะ ไป let's go นะคะ ตอนนี้เข้าป่าอีกแล้วเดินออกมาทะลุทะเลนะคะ ตรงนี้เป็น summer house เดินมาเจอต้น blackberry เยอะเลยค่ะอู้ดกมาก นะคะเป็นอย่างนี้นะ มันจะมีผลไม้มีราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่
ไม่รู้เรียกอะไรเหมือนกัน ว้ายหล่นหล่นหล่น
ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหลายอะค่ะ เป็นผลไม้ป่านะคะ ก็คือลูกมันจะเล็ก นี่นะคะราสเบอร์รี่ที่เขาปลูกขายมันก็จะลูกใหญ่กว่าที่ตามป่า แล้วก็อันนี้เหมือนกัน อันนี้ blackberry นะคะ
มันมีหนามนะคะเอ็น
อันนี้บลูเบอร์รี่
ข้างในทำไมจะเก็บได้อ่ะ
ข้างในเก็บไม่ได้ เยอะด้วยข้างใน นี่คะน้าทะเลนะคะ โอ้ยใบเหมือนคะน้าแต่ใหญ่นะคะ ใหญ่ กินได้ แต่นี่ใบแก่แล้วนะ ต้องกินตอนมันอ่อนๆ13 โลครึ่งนะคะ แวะกินข้าวเที่ยง
ข้าวเหรอ
ข้าวไม่มีข้าวหรอก <laughs> แวะกินอาหาร
Klaus, was bist du?
ตรงนี้เดินเลียบทะเลไปนะคะ เดินเลียบทะเลไปฝั่งโน้น น้ำใสมากนะคะจริงๆแล้ว เดินมาถึง summer house แถวบ้านญาติลุงเบน นู่นตรงนู้น มาหลายครั้งหลังนู้น หลังนี้น่ารัก บ้านเก่า นี่หลังนี้ก็สวยนะ ว้าว ตอนนี้ครึ่งทางอยู่เลยนะคะ รู้สึกน้ำมันหมดแล้ว
เดินเลียบหาดนะคะตอนนี้เหนื่อยมาก พื้นมันยวบยวบ
เดินมา13 โลแล้วนะคะ ตรงนู้นเป็น summer house ที่เดินมาเมื่อกี้ มองแทบไม่เห็นเลย เดินมาจากฝั่งนู้น นู่นแหลมตรงนู้นอ้อมมา เดินมาเจอดงเบอร์รี่อีกแล้วนะคะ ยาวมากเลยเยอะมาก
ดกมาก ดกมากๆ แต่มันยังไม่ค่อยสุก
กวาง โผล่ขึ้นมากวางกระโดดหนีเลย มีเยอะเลยแต่เก็บแค่นี้นะคะเขากับพี่อูไปไกลแล้ว เดี๋ยววิ่งตาม เยอะมาก เดินมาเจอแอปเปิลริมทางนะคะ ต้นใหญ่มาก ดกมากเลยค่ะ เนี่ยดูเดกจริงแต่มันยังอ่อนอยู่นะคะ ยังกินไม่ได้ ตอนนี้จะถึงแล้วนะคะนั่นมองเห็นแล้ว Juelsminde ใกล้แล้วต้นนี้ไม่ขามาก
อ่ะ
เปลี่ยนเสื้อ4ตัวแล้วค่ะตอนนี้
สั้นขึ้นเรื่อยๆ
โอ้ยตอนเช้ามันหนาวแม่ตอนนี้ร้อนแล้ว summer house หลังนี้ น้อยๆ บ้านตากอากาศริมทะเลนะคะ ถึงแล้วนะคะ Juelsminde ร้านไอติมอยู่ตรงโน้นค่ะ 22 กิโล โอ้ยบ้านแถบนี้น่ารัก รถแคมป์เต็มเลยนะคะ เมืองนี้จะมีบริเวณใกล้ๆชายหาดนี้มีที่ตั้งแคมป์ ที่จอดรถสำหรับตั้งแคมป์นะคะก็จะมีสนามเด็กเล่น โอ้เด็กน้อยตกปูเต็มเลยค่ะ นี่ตกปูกันนะคะนะ ที่ตกปูสำหรับเด็ก โอ้ เด็กๆตกปูกัน ถึงแล้วนะคะร้านไอติม อร่อยของ Juelsminde คนนั่งกินไอศครีมนะคะ คือ คนชอบมากินที่นี่เยอะคนทั้งคนไทยทั้ง ต่างชาตินะคะก็บอกว่าอร่อย ลุงเบนมา พามากินหลายครั้งแล้วค่ะ นะคะคนต่อแถวซื้อไอศครีมนะคะ ถึงแล้ว เย่เย่ ร้านไอศครีมที่ Juelsminde เดินมา 22 กิโลเพื่อสิ่งนี้นะคะ คิดว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเอ่ย
อร่อยกว่าปกติ
<laughs> อร่อย
อร่อยขึ้นมาทันที
<laughs>
Og lakrids, det er dejligt. Kan der lakrids her?
ได้ลิควิด
Det er rigtig godt.
ชื่นใจ อร่อยกว่าปกติไหม
<laughs> อร่อยกว่าปกติขึ้นทันทีเลย <laughs> เคยขับรถมากินหลายรอบไม่อร่อยขนาดนี้นะคะ <laughs>
เดินมากินอร่อยมาก
ใช่เดินมากินอร่อยมาก นี่นะคะ แอปเปิ้ลริมทางที่เก็บไม้เปิ้ลเหลืองอร่อยเด้อค่ะ มากินกัน มา เกดมา
ยังไงกัน
ไงบ้าง
อร่อยค่ะ
อร่อย